พระเอกนอนจมกองเลือดในซูเปอร์มาร์เก็ตทุกคนต่างจ้องมองเขาเป็นตาเดียวว่ามึงไปโรงพยาบาลเถอะแต่เขาได้พบเข้ากับสาวคนหนึ่งเธอได้พยายามบอกอะไรเขาสักอย่างแต่มึงอยู่ข้างนอกนี่กูจะได้ยินไหมล่ะไม่นานเขาก็ได้สลบไปตื่นมาก็จำอะไรไม่ค่อยได้และดันไปพบเข้ากับสาวแว่นคนหนึ่งนางเข้ามาทักและเดินด้วยกันอย่าหาว่าถามเลยนะแต่มึงใครครับเนี่ยนี่นายจำเรื่องเมื่อวานไม่ได้หรอตอนแรกก็เหมือนจะเศร้าแต่เธอดันดีใจเฉยพอถึงโรงเรียนก็พบกับยายนี่อีกครั้งส่วนยายแว่นจู่ๆก็โดนอุ้มไปพอได้พูดคุยเธอก็ได้เตือนเขาว่าอย่าไปที่ร้านสะดวกซื้อนั้นอีกนะชิบหายมันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นกันแน่วะแต่ทำไงได้ล่ะตัวเขานั้นอยู่หอพักแถมฐานะก็ไม่ค่อยดีวิธีรอดคงมีเพียงข้าวกล่องลดราคาเท่านั้นยายสาวแว่นก็มาด้วยเช่นกันพอเดินเข้าไปสายตาที่มองมันก็เริ่มกดดันบรรยากาศเริ่มหนักอึ้งเขาที่กำลังพุ่งตัวไปซื้อข้าวกล่องไม่นานก็มีการโจมตีเข้ามาจากทุกทิศทุกทางเพราะข้าวกล่องลดราคาที่นี่มีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะได้ครอบครองทุกคนเริ่มใส่นัวและซัดกันแบบหยาบๆไม่นานเธอก็กระโจนออกมานั่นมันสาวคนนั้นไม่ใช่หรอยายนี่ได้ซัดทุกคนหมอบลงไปอย่างตึงและเขาก็จำได้ว่าไอ้รอบที่แล้วอ่ะขาเธอนี่แหละที่ซัดเขาวันนั้นยายนี่ก็อยู่ด้วยโดยที่นี่เธอได้ฉายาว่าแม่มดน้ำแข็งอนิเมะเรื่องนี้ชื่อว่า Ben-to สงครามข้าวกล่อง